สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะบุ๊กมีโอกาสมาสัมภาษณ์ลูกค้านะคะ ลูกค้าคนนี้ชื่อคุณตะเนาะอยู่จังหวัดสุรินทร์นะคะ คุณตะมีอาการเกี่ยวกับเป็นต้อลมนะคะ เดี๋ยวให้คุณตะเล่าให้ฟังว่าก่อนที่จะทานดีคอนแทคอะค่ะกับหลังทานมีอาการดีขึ้นยังไงนะคะค่ะไม่ทราบว่าคุณตะก่อนที่จะทานดีคอนแทคอะค่ะมีอาการดีขึ้นยังไงคะ
คือคนที่จะทานดีคอนแทคนะครับ อาการคือตาจะแดงนะครับ
ค่ะ
จะแสบเคืองตานะครับ เวลาขับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยน้ำตาไหลตลอดนะครับ เวลาโดนลมนี่ก็แสบเคืองตาตลอดมากเลยครับตอนนี้
ค่ะก็ตอนที่ส่งครั้งแรกอะค่ะคุณตาจะแดงมากสังเกตว่าตอนนี้ค่ะคุณตามีอาการตาใสขึ้นแล้วอาการที่ตาแดงก็คือหายไปแล้วน้ำตาคะหยุดไหลตั้งแต่สัมผัสได้ที่ทานประมาณกี่กล่องคะ
คือน้ำตาหยุดไหลประมาณสัก2กล่องอะครับ คือสัมผัสได้เลยว่าโอเคเลยครับดีคอนแทคช่วยได้จริงๆครับ
ค่ะนี่ก็เป็นอีกประสบการณ์ดีท่านหนึ่งนะคะที่ทานดีคอนแทคมีปัญหาสายตาแล้วก็ทานแล้วดีขึ้นนะคะเดี๋ยวให้ถามความประทับใจคุณตานะคะว่ามีความประทับใจอะไรกับผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคบ้างคะ
คือผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคนะครับดีจริงๆครับ มีความประทับใจนะครับ คือ เวลา ขับรถไปอย่างเงี้ยครับ คือตอนแรกนี้น้ำตาจะไหลแต่ตอนนี้คืออาการที่เป็น ที่ดังกล่าวที่พูดไปครับมันหายหมดเลยครับ
ค่ะก็เดี๋ยวถ้าเกิดมีคะแนนให้ดีคอนแทคสักกัดแบบมีสัก10คะแนนคุณตาให้ดีคอนแทคกี่คะแนนคะ
คือให้10เต็ม10ไปเลยครับ
ถ้ามี5นิ้วให้กี่นิ้วคะ
ให้10นิ้วไปเลยครับ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะเห็นไหมคะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะฟื้นฟูดวงตาได้จริงนะคะใครมีปัญหาสายตานะคะปรึกษาเบอร์ข้างล่างได้เลยค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามี ลูกค้าแชร์ประสบการณ์ดีๆมีเรื่องราวเรื่องเล่าเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่ช่วยฟื้นฟูดวงตานะคะก็ผลิตภัณฑ์นี้ชื่อว่าตัว D-contact นะคะวันนี้เรามีโอกาสมาสัมภาษณ์ลูกค้านะคะลูกค้าอยู่จังหวัดสุรินทร์นะคะชื่อคุณป้าศรีนวลนะคะ
มีอาการปวดตาแล้วก็แสบตาน้ำตาไหลตลอดค่ะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็เวลานั่งรถอย่างนี้โดนลมก็น้ำตาก็จะไหลแล้ว ในตาของป้าก็จะเคืองมากเลยค่ะ มันจะแดงสองข้างเลยค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ พอไปทานวันแรกก็รู้สึกว่าไม่ค่อยเคือง พอ วันที่สองก็รู้สึกน้ำตาไม่มี น้ำตาไม่ไหลหยุดไหลก็ดีขึ้น
อืม ค่ะ
แล้วก็ ปวดหัวซีกหนึ่งปวดหัวมากเลย นอนไม่หลับเลยอาทิตย์หนึ่งนอนไม่หลับเลยปวดหัวมากๆ พอทานเม็ดที่สี่รู้สึกว่าเบาลงหัว
เกิด ค่ะก็มีอาการปวดหัวด้วยแล้วก็มีอาการแสบเคืองน้ำตาไหลค่ะแล้วก็ที่สัมผัสว่าสัมผัสได้ว่าเห็นผลชัดเจนก็ประมาณ6เม็ดใช่ไหมคะที่ทาน
จ้ะ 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 ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ทานไป6 เม็ดก็รู้สึก ปกติแล้วก็ดีขึ้นทุกวันนี้ก็ไปไหนมาไหนก็คือไม่ปวดเหมือนแต่ก่อน ดีใจมากที่ได้มาเจอตัวนี้ เป็นนับว่าเป็นบุญของป้า
ดีคอนแทคถ้ามี5ดาวให้กี่ดาวคะ
ให้หมดเลยจ้ะ
ให้5ดาวเลยนะคะเห็นไหมคะสุดยอดมากๆเลยนะคะนี่ก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งนะคะลูกค้าการันตีจากตัวจริงเสียงจริงนะคะใครมีปัญหาดวงตานะคะปรึกษาเบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะก่อนที่จะทานดีคอนแทคค่ะคุณป้ามีอาการทางตายังไงคะ
ให้หมดเลยจ้ะ จ้ะ
ก็ ป้าก็เป็นธรรมดาเป็นต้อไอ้เนี่ยต้อกระจกแล้ว
อ๋อค่ะมีภาวะต้อกระจกก่อนค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ผ่าตัดเสร็จก็ไม่ได้ตรวจทีนี้พอไปตรวจอีกครั้งหมอบอกว่าเป็นต้อหิน
อ๋อค่ะต้อหินค่ะ
ค่ะ ค่ะต้อหินแล้วก็หมอเขาก็ให้ยามาหยอดตาทีนี้ก็
อือฮึ
ป้าก็ไปหยอดหมอเขาบอกว่าความดันสูงมากความดันลูกตาสูงมากเขาก็บอกงี้นะ
อ๋อค่ะ ความดันลูกตาสูงมากนี่ประมาณเท่าไหร่คะที่คุณหมอเขาวิจัยออกมาค่ะ
20 24 25 26อยู่ประมาณเนี้ยค่ะเขาบอกว่าเขาบอกอันตรายนะเพราะว่าป้าต้องคุมให้อยู่
อ๋อค่ะค่ะ อือฮึ
แล้วก็ถามเขาว่าผ่าตัดไม่ได้เลยเขาบอกว่าผ่าตัดก็เสี่ยงนะป้าถ้ามันพลาดแล้วไม่เห็นเลยอ่ะเขาว่างี้นะ
อือฮึ อืมค่ะค่ะ
ให้ป้าเอายาไปหยอดคุมเอาไว้ดีกว่าเขาว่างี้นะ
ค่ะแล้วหยอดตาแล้วรู้สึกดีไหมคะคือการมองเห็นก็เป็นยังไงบ้างคะ
อ่า ก็ หยอดตาก็ยัง24 25อยู่นะ
อืมความดันยังปกติอยู่นะคะใช้ยาคุณหมอเนาะหยอดตาค่ะ
ค่ะค่ะก็ยัง24 25 ค่ะ แล้วก็ทีนี้น้องสาวก็มาจากกรุงเทพเขาก็แนะนำว่าพี่ลองตัวนี้ไหม
อ๋อค่ะ
เขาก็
รู้จักดีคอนแทคจากน้องสาวแนะนำมา
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะค่ะแล้วหลังจากทานแล้วคะเป็น
แล้ว ทานแล้วก็ กินไปหลายกล่องกันนะก็ทีหลังก็เลยไปเอายาหยอดตาก็เลยบอกให้หมอเขาว่าวัดให้ทีตีว่ามันเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
เขาก็บอกว่าเออป้าตอนนี้ความดันดีนะลงมา16 17เขาก็ว่าอย่างนี้นะ
อืมค่ะ
แล้วก็ กินเรื่อยมาทีแรกก็ว่าจะไม่กินอ่ะก็บอกว่าหยอดตาแล้วก็ไม่อยากกิน
ค่ะ ค่ะ
น้องสาวบอกกินไปเถอะ ตาเรานะมันต้องตัวเราเราต้องรักษานะพี่เขา
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยอ่ะเขาส่งยามาให้แล้วก็กินของเขาเนี่ยนะแล้วเสร็จแล้ว
อือฮึ
ต่อมาก็ไปให้เขาเช็คเช็คก็เขาบอกว่าเออป้าคุมดีนะ14 15นะเขาว่า 14 15
อืมค่ะ ค่ะ
เออเราก็กินไปสักพักนี้เราก็เสียดายตังค์เราก็หยุด <laughs> เออแล้ว
อืมค่ะแล้วกินไปประมาณกี่กล่องคะตอนที่บอกว่ารู้สึกว่าความดันมันลดลงอะค่ะ
กินอยู่สี่ห้ากล่องอะที่ว่าปกติแล้วนะปกติแล้วก็
อ๋อสี่ห้ากล่อง ค่ะค่ะ
ถามหมอว่าหมอก็เอ้ความดันลูกตาคนเราเท่าไหร่ปกติก็ว่าเนี่ยป้ากำลังเนี่ยกำลังปกติเขาว่าเนี่ย14 15เนี่ยปกติ
อืมอืมค่ะ
แล้วทีนี้ ก็ลดหยุดยา
อ๋อ
<laughs> หยุดยาค่ะแล้วทีนี้วันหลังก็ไปแต่ไม่บอกหมอนะว่ากินยาตัวเนี้ยไม่บอก
อ๋อค่ะ ค่ะ
แล้วก็วันหลังก็ไปหาเขาใหม่ก็วัดคราวนี้หมอบอกป้าทำอะไรมาความดันตั้ง25แน่เขาว่าอย่างนี้นะไปทำอะไรมา ก็ไม่บอกว่าทำอะไรมาทางไหนก็บอกก็ไม่ได้ทำอะไรนี่เขาถามว่าหยอดยาแล้วก็ขาดเขาบ้างเปล่าบอกไม่ขาดคุณหมอ
ค่ะ
แต่มาเอาสม่ำเสมอนะ
ค่ะ
เขาว่าป้า ต้องพักผ่อนเยอะๆนะเพราะว่าความดันป้าเยอะเขาเนี้ย 25จะ26เขาบอกเนี้ย
อืม ค่ะ
จะ26นะป้ามัน25นะ
ค่ะ
แล้ว ก็ใจไม่ดีนะกลับมาก็เลยกลับมากินต่อ
อ๋อค่ะ
แล้วก็กินยาได้เดือนหนึ่งก็ไป เอายาอีกอ่ะ คราวนี้ก็กินยาสม่ำเสมอหมอเขาบอก ก็ลองถามคุณหมอว่าวันนี้เป็นไงตาก็ว่าป้าวันนี้ดีนะเหลือ 14เองเขาว่าไง
อือฮึ อ๋อค่ะค่ะนี่ก็เป็นอีกผลลัพธ์หนึ่งของ
อ่ะเขา นะไม่
D-contact นะคะ
แต่มัน มันสองข้างมันจะไม่เท่ากันนะ
ค่ะใช่ค่ะ
ข้างหนึ่งมัน14ข้างหนึ่ง15หมอก็จะบอก
แต่ก็ว่าคือความดันอยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะหมอก็บอกว่าปกติตอนเนี้ย
ใช่ค่ะ
ก็ตอนนี้ป้าก็กลัวแล้วก็ต้องกิน
อ๋อค่ะค่ะนี่ก็เป็นอีกประสบการณ์ดีๆอีกท่านหนึ่งนะคะที่เป็นเห็นตัว D-contact เห็นผลลัพธ์ชัดเจนมากๆนะคะก็สำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตานะคะติดต่อเบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้ผู้มาสัมภาษณ์ลูกค้านะคะลูกค้ามีปัญหาสายตานะคะลูกค้าท่านนี้ชื่อคุณสุวรรณานะคะเป็นมีอาชีพเป็นแม่ค้าอยู่ตลาดปัทวีกรนะคะลูกค้าท่านนี้มีปัญหาสายตาก็คือว่าเป็นต้อลมนะคะแล้วก็เดี๋ยวให้ลูกค้าเล่าให้ฟังนะคะว่ามีอาการยังไงแล้วก็ทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วดียังไงนะคะค่ะ
ค่ะ
ตอนที่ก่อนที่จะทานนะคะมีปัญหาสายตายังไงคะ
เรารู้สึกแสบตาแสบเบ้าตาเนี่ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มันเจอฝุ่นมากๆรู้สึกน้ำตาไหลอะค่ะ
อ๋อน้ำตาไหลเป็นมานานหรือยังคะ
ค่ะ นานมากแล้วค่ะ
นานมากแล้วเนาะแล้วตัดสินใจทานดีคอนแทคไปประมาณกี่กล่องคะถึงได้เห็นผลชัดเจนนะคะ
จ้ะ แผงแรกก็รู้เลยค่ะ
อ๋อเรารู้เลยใช่ไหมคะว่ามันดีขึ้นเนาะอาการน้ำตาหยุดไหล
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
น้ำตาหยุดไหลแล้วก็
ตาแห้งจ้ะ
อ๋อตาแห้งตอนนี้ตาชุ่มชื้นขึ้น
ใช่ค่ะ
สู้แสงได้นะคะอ๋อตอนนี้ก็มั่นใจมากๆเลยใช่ไหมคะว่าดีคอนแทคสามารถฟื้นฟูดวงตาให้ลูกค้าได้จริงเนาะ
จ้ะ ค่ะ จ้ะ
ถ้ามีคะแนนให้ดีคอนแทคสัก10คะแนนนะคะให้คะแนนเท่าไหร่คะ
10 คะแนนเกิน10 คะแนนค่ะ
โอ้โหให้เกิน10คะแนนเลยค่ะเห็นไหมคะสุดยอดมากๆเลยนะคะนี่ก็เป็นอีกประสบการณ์ดีๆอีกท่านหนึ่งนะคะที่ทานดีคอนแทคแล้วก็เห็นผลเนาะ
จ้ะ
ลูกค้าตัวจริงเสียงจริงยืนยัน
จ้ะ
จากตัวจริงเสียงจริงนะคะโอเคเลยใช่ไหมคะค่ะก็สุดท้ายนี้นะคะใครที่มีปัญหาสายตานะคะก็
โอเคเลยจ้ะ
คุณมั่นใจได้เลยว่าตัวดีคอนแทคจะช่วยสามารถฟื้นฟูดวงตาให้คุณได้จริงนะคะก็ลูกค้าท่านนี้เป็นลูกค้าที่เป็นต้อลมนะคะค่ะก็สำหรับผู้มีปัญหาสายตาปรึกษาเราได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
นอกจากการอ่านหนังสือ การอยู่หน้าจอโน้ตบุ๊กหน้าจอคอมพิวเตอร์ ก็จะอยู่กับคอมพิวเตอร์ติดตัวอย่างนี้แหละฮะก็คือมือถือใช้สายตามากๆ อ่านหนังสือมากๆ คิดงานมากๆ ปรากฏว่าสายตาเราล้า จนมาได้ทานดีคอนแทคตรงนี้ที่เพื่อนแนะนำมันดีกว่าเดิมเยอะเลย สายตาเราดีขึ้นกว่าเดิม วันนี้ผมสายตาดีเพราะดีคอนแทคจริงๆ